ซาซาสวัสดีครับ
คนนี้ต่างประเทศหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าคะ
อยู่ที่ไทยค่ะ
อ่าคนนี้คนไทย
โอเคค่ะ มือซ้าย โอเค เอ่อ มีเส้นเสาไหลเส้นทำงานอะไรคะเนี่ย
เอ่อตอนงานหลักเป็นงานประจำค่ะ
อ่าเนี่ยโอเค อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะสามสิบสี่ค่ะ
อ๋อ สามสิบสี่ สามสิบสี่ที่ฉันกะนะ
ค่ะ
กะอยู่ใต้ เอ่อ อยู่ใต้นี้
อืม
สามสิบสี่ อยู่แถวแถวจุดนี้ประมาณนี้ บ้านที่อยู่นี่เป็นบ้านของคุณเองหรือเปล่าคะ
เป็นบ้านของพ่อแม่แฟนค่ะ
คิดจะทำอะไรเกี่ยวกับบ้าน สามสิบสี่ อีกไม่นานจะปรับปรุงบ้านหรือจะอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อตอนนี้
เนี่ยเสาเส้นเสา
หมายถึงส่วนตัวล่ะคะพอดี
ตัวของคุณนะคะ
ของหนู พอดีของหนูมีแบบเหมือนทำสร้างบ้านขายอะค่ะ
อ๋อ สร้างบ้านขาย
อืม
หมายถึงทำจัดสรรที่ดินใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะ
แต่ว่าเป็นแปลงเล็กๆค่ะ
ค่ะ สร้างบ้านเลยใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวตรงนี้มองดูเงินของคุณตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เอาว่าบ้านก่อน พี่จะได้หาจุดอายุ บ้านที่อยู่อาศัยของคุณปัจจุบันเนี้ยกำลังคิดจะทำอะไรไหม แต่ยังไม่ใช่ตอนเนี้ย ตอนนี้มันยังไม่เข้าสายสี
อ๋อ
ต่อไปคิดจะต่อเติม
น่าจะแค่แบบเหมือนเหมือนพอดีตอนเนี้ยค่ะมันจะมีแบบคล้ายๆเป็นน้ำอ่างปลาอะไรพวกเนี้ยอยู่ตรง
อาจจะปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ
กลางบ้าน
โอเค
แต่อาจจะย้ายไปทางซ้ายหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคโอเค ไม่เป็นไร
อืม
แต่คุณทำการค้าที่ดิน แต่ในมือเนี่ยนะฮะ เห็นไหมให้ อายุ สามสิบสี่ ใช่ไหมฮะ สามสิบสี่ ตรงเนี้ยน่าจะเป็น
ค่ะ
สามสิบหก สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบสี่ อยู่ในแดนนี้ ช่วงนี้มือซ้ายไม่เห็นเงินเข้า มีแต่เงินคว่ำนะคะ
อืม
อืม
เอาเงินเอา
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูลงทุนคอนโดด้วยค่ะ
อ่าเงิน
อืม
แล้วก็ปล่อยเช่าไม่ค่อยได้ค่ะ
คว่ำ อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูมือขวานะคะ
อืม อ่ะมือขวานิดหนึ่งเดี๋ยว
เอา ขอดูมือขวาแมว
เดี๋ยวให้แมวจัดให้นะฮะ
เงินไม่มีเข้ากระเป๋าค่ะ ขณะนี้นะ ไปดูมือขวาซิ เป็นไง อืม สามสิบสี่ สามสิบสี่ มันอยู่ใต้เส้นสมองประมาณนี้
ค่ะ
ขณะนี้เงินของคุณ มันไปเที่ยวอ่ะ
เอา
แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาคะ
เงิน
<laughs> มันนิสัยไม่ดีเหรอครับ
เงินมันไปเที่ยวซะแล้วสิ
ทำไมฮะดูดูว่าตรงไหนฮะเงินไปเที่ยวเนี่ย
ก็จุดอายุเขาสามสิบพี่กะได้สายตานะ
ฮะประมาณนี้
เดี๋ยวนะพี่ถามตรงนี้ก่อน จุดอายุอยู่ตรงนี้ สามสี่น่าจะอยู่ตรงนี้ งานของคุณเนี่ย ทำงานประจำป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เออ ที่ทำงานคุณมีการปรับระบบงานอะไรไปยัง หรือเปลี่ยนงานอะไรไปยัง
เหมือนปรับปรุงออฟฟิศอะค่ะย้าย
อ่าปรับปรุงออฟฟิศนะ
ก็
ปรับไปยังคะ
ใช่ค่ะแต่หนูแต่หนูมีแผนจะเปลี่ยนงานค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะครับคุณเอ่อเดี๋ยวพี่กำลังหาจุดอายุ
ค่ะ
ว่า บริษัทมีการปรับเปลี่ยนตอนนี้งานของคุณก็เซ็งใช่ไหมคะ
ก็เรื่อยๆค่ะแต่ว่าพอดี
อ่าได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะ
ที่ใหม่ แสนห้าค่ะ
ได้เงินเดือนแสนห้าแต่เขาใช้คุณคุ้มนะ
ก็
ทำหลายอย่าง
คือที่นี่ค่อนข้างใช่ค่ะหลายอย่างแต่ว่าไม่
อ่าเส้นเสามีหลายเส้นทำหลายอย่าง
คืองานไม่ได้หนักมากค่ะ
อ่าเอานั่นแหละไม่ได้ทำงานหนักที่ใหม่ก็เหมือนกันถึงย้ายไปก็งานเยอะกว่าที่นี่อีกเพราะเส้นเสาเพิ่มมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
อืมตรงนี้ฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วเงินเดือนให้เท่าไหร่คะ
ก็ยังยังไม่ได้ตกลงค่ะเพราะว่าหนูเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อวันพุธเองค่ะแล้วก็แต่ว่าเขามีคือเขาก็เขากำลัง plan ว่า
อืม
จะจะ offer งานให้อยู่ค่ะ
อืม
Offer งานเนี่ยนะคะดูเส้นเสาเนี่ยตรงนี้หลายเส้นแล้วมีตัวนี้เพิ่ม
ค่ะ
อืม
งานที่น้องไปทำจะอยู่ได้นานหรือเพราะเข้าไปทำแล้วงานมันก็ไม่ได้ง่ายนะบริษัทเก่าทำมานานยังคะ
ค่ะ
จุดอายุอยู่ตรงนี้
ทำมาเกือบห้าปีค่ะ
เกือบห้าปีแล้วตอนนี้ถ้าเข้าไปมันจะไม่มีสวรรค์สำหรับคุณมันเข้าลักษณะของวีคว่ำนะ
อืม
คุณสังเกตไหมคุณทำเนี่ยนะจุดอายุอยู่ตรงนี้มันจะเข้าเป็นวีคว่ำคุณ
ที่ใหม่เหรอคะ
อืม
สังเกตไหมชีวิตการทำงานของคุณเนี่ย นะคะ
ค่ะ
งานของคุณคุณไม่เคยทำงานหน้าที่เดียวหรอก นะคะคุณทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ที่งานที่จะไปตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าหมูนะ นะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาถ้าถอยหลังกลับไปนี้ประมาณสักสี่ปีประมาณนั้นนะ
ค่ะ
สี่ปีห้าปีอะไรประมาณนั้นช่วงนั้นคุณเนี่ย
ค่ะ
อืม
งานของคุณน่ะได้เลื่อนตำแหน่งมาป่ะหรือได้รับความไว้วางใจที่ดี
เพิ่งเปลี่ยนงานค่ะตอนนั้น
สี่ห้าปีสี่ห้าปี
ใช่ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้งาน
ก็ก็เปลี่ยนงานก็ได้
ได้งานที่ดีขึ้น
ได้งานได้งานที่ปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือ
อ่า
อืม
ดีขึ้น
ปัจจุบันที่ปัจจุบันคือดีใช่
อืม
อ่า
ค่ะ
อืม
ก็คือดีขึ้นแต่ตรงนี้ที่จะเปลี่ยนคิดดูให้ดีนะมันไม่ได้มีดีขึ้นนะ และบริษัทที่คุณไปอยู่เนี่ยมันปัญหาเยอะนะ
อืม
นะฮะ
อืมค่ะ
เนี่ยเส้นเสาย้ายไปไปเจอเส้นตัด
เอาเหรอฮะ
แล้วถ้าคนเกิดอยู่ไม่ทนอะไรจะเกิดขึ้นนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดอยู่ที่เดิมก็ปัญหาเยอะเหมือนกันไหมคะ
แต่คุณขับเรือคุณรู้ร่องน้ำ
อืม
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ค่ะ
ระหว่างงานอ่า
แต่ว่าย้าย
ฟังก่อนฟังคุณฟังก่อนคุณฟัง
แต่ถ้าเราสู้ยังไงมันก็ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณฟังก่อน
ค่ะ
คุณอยู่บริษัทนี้มาห้าปี
ครับ
คุณคุ้นเคยกับการทำงานในบริษัทนี้
ค่ะ
คุณเป็นคนเก่าของเขากับคนคนใหม่ที่เข้าไปไม่กี่เดือนถ้าบริษัทใหม่มีปัญหาเขาจะเอาคุณไว้ไหม
ค่ะ
ที่คุณทำงานไปไม่กี่เดือนกับบริษัทเก่ายังไงดีกว่ากัน
ก็
เออ เคยมีพี่บริหารสมัยก่อนศูนย์การค้าใหญ่
อืม
นะคะ
ค่ะ
เป็นผู้จัดการคุมสาขาใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วบอกว่าผมไม่สบายใจผมจะออก
ค่ะ
ครับ
บอกอย่าออก เขาบอกผมจะใช้เวลาพักร้อนไปอยู่เป็นการค้าปลีกในเหมือนบริษัทใหญ่ด้วยกันหนท้ายอยู่ไม่ได้กลับมาบริษัทเก่ารู้ให้ออกเลย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
หาเรื่องบีบให้ออกตรงนั้นก็เหมือนกัน
อืม
อืม
นะคะอันตรายนะเงินเดือนแสนกว่าบาทถ้าเกิด
อืม
ไปแล้ว ไม่รอดล่ะพี่ถามตรง
อืมอืม
ทำไงคะตอบไปยังเพราะการเงินของคุณก็มีเรื่องใช้จ่ายทำไงอะคะ เหมือนกันดูมือซ้าย
อืม
นะคะ
ค่ะ
เส้นมันตัดรออยู่แล้วเหมือนมือซ้ายเนี่ย
มือซ้ายอ่ะโอเคมาดูมือซ้าย
นะคะมือซ้าย นะคะ มือซ้ายเนี่ย คุณเอาไปซื้อคอนโดเงินมันก็เลยจมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเจอคุณก็จะบอกว่าคุณ ไม่ซื้อได้ไหมคอนโดนี้ซื้อเงินจมคุณจะเชื่อไหมล่ะ คุณซื้อไปเท่าไหร่คะ
อืม
โอ้หลาย ก็เป็นสิบล้านเลยค่ะอาจารย์
สิบล้าน ใช้หนี้แบงก์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงเหมือนกับถ้าจะออกจากงานน่ะ ถ้าออกจากงานแล้วงานมีปัญหา
ก็ ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณบอกพี่ว่าคุณทำบ้านจัดสรรใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขายหลังเล็กๆเอ่อบ้านจัดสรรของคุณเนี่ยตอนนี้ยังทำอยู่ป่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้หยุดสร้างแล้วค่ะก็คือรอให้รอให้โอนได้แล้วแล้วมีเงินมาค่อยสร้างต่อค่ะ
แล้วตอนนี้จะมีคนโอนเหรอ
เหมือนกำลังจะโอนอยู่คนหนึ่งค่ะ
โอนก็ไม่เข้ากระเป๋านะ เงินก็ไม่เข้ากระเป๋าคุณนะ
เพราะว่าหนูทำในรูปแบบบริษัทไหมคะเกี่ยวไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
คือถึงจะอยู่รูปแบบในบริษัทแต่คุณเป็นประธานหรือผู้ถือหุ้นใหญ่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ถ้าผู้ถือหุ้นใหญ่ ถึงยังไงมันก็ต้องมีความพอใจแต่ทำไมมันไม่เห็นโดยชัดเจน อ่ะไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วถามพี่ถามตรงเลย คุณทำงานด้วยเงินสดหรือทำงานด้วยเงินแบงค์พี่ถามอย่างนี้เลย
ค่ะ ทำงานไหนนะคะทำงานประจำหรือว่า
การทำจัดสรรทำบ้านขายเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้เงินสดค่ะ
อืม
ถ้าเงินสดโอเคถ้ามือนี้ถ้าทำงานด้วยเงินแบงค์อันตรายนะ
อืม
อืมตลอดเลยไหมคะอาจารย์หรือว่า
ค่ะ อะไรคะ
หรือว่าแค่ช่วงนี้ค่ะ
อืม
หรือว่าทั้งทั้งตลอดไปเลยนะคะ
เอ่อคุณจะต้องทนตรงนี้จากสามสิบสี่ไปเนี่ยจนต้องไปนู่นน่ะอีกตั้งสองปีกว่าคุณถึงจะขึ้นแต่มันก็ขึ้นแป๊บเดียวก็จะเจอเส้นใจพี่บอกได้เลยมือนี้
ครับ
นะคะถ้ามาเนี่ยคุณเป็นคนมือแข็งหรือเปล่า
ค่ะ ก็ไม่แข็งมากค่ะ
อ่า
อืม
ชีวิตคุณมาได้เนี่ย มาได้เพราะความสามารถแต่มือของคุณเนี่ยคุณสังเกตไหมเงินเนี่ยไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเท่าไหร่ละหมุนผ่านหมุนผ่าน มือซ้ายนะคะเงินของคุณไม่เข้ากระเป๋าดูมือขวาที่แมว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วทำไมถึงเป็นหนี้แบงค์ตั้งสิบล้านนะคะ คอนโดอ่ะ
อ๋อก็ก็ซื้อคือหลายที่ค่ะอาจารย์แต่ว่ารวมรวมแล้ว
หลาย อ่ากี่ที่ก็แล้วแต่แต่ทุกที่เป็นเงิน
ค่ะ
เข้าแบงค์ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
เป็นแบงค์ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมคอนโดตอนนี้แย่กันหมด
อืม
นะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อก่อนเคยมีลูกค้ามาซื้อ
อืม
ซื้อซื้อคอนโดแบบคุณนี่แหละเป็นหนี้เป็นสิบสิบล้านเลยเงินเดือนเป็นแสน
ค่ะ
ครับ
แสนหลายแสนด้วย
ค่ะ
เออ
ก็เลยบอกว่าอย่าซื้อเลยเขาบอกจะขาดทุนตรงไหน
อืม
ถ้าขายไม่ได้ผมก็ให้เช่าและถ้าเช่าไม่ได้นะ
อืม อืม
ถ้าเช่าไม่ได้ขายไม่ออกทำไงมันต้องได้
อืม
และถ้าไม่ได้ เขาเงียบและตอนนี้สรุปไม่ได้ทั้งเช่าไม่ได้ทั้งขาย
อืม
ก็เป็นสิบสิบล้านเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะแล้วตอนนี้ก็ต้องผ่อนแบงค์
ค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
คือ ไปซื้อคอนโดและเอาเงินมาหวังส่งตรงนี้ไง
ครับ
นะคะมันไม่ได้
อืมอืมอืม
นะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นคุณสังเกตแบบชีวิตของคุณเวลาคุณทำธุรกิจอะไรอ่ะ <coughs> เงินมันไม่ค่อยเข้ากระเป๋าหรอกมันจะหมุนอยู่ตลอดถูกไหมคะ
ครับ
อ่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเอาเงิน
ค่ะ
เอ่อ แสดงว่าคุณทำธุรกิจตั้งแต่ อายุประมาณยี่สิบกว่าป่ะ
เคยเคยช่วงยี่สิบเจ็ดทำร้านอาหารค่ะ
อ่า
อืม
ไม่ใช่ที่ดินนะคะที่ดินน่ะทำ
ทำร้านอาหารกับแฟน
<coughs> ที่ดินน่ะ
อ๋อยี่สิบเก้าค่ะ
อ่ายี่สิบเก้า
สามสิบค่ะสามสิบ
ยี่สิบเก้าสามสิบช่วงนั้นยังมาได้
อืมอืม
ช่วงนั้นมาได้นะแต่ตอนเนี้ย มันกำลังจะเลี้ยวไปตรงนี้แล้วให้ระวังนะ นะคะถ้าลูกค้าจะโอนทำทำกี่หลังคะเนี่ยบ้านจัดสรร
ตอนนี้มีอยู่สี่หลังโอนไปหลังหนึ่งค่ะกำลังจะรอโอนอีกหลังหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ พยายามมือนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มือซ้ายไม่เห็นกระเป๋าเงินในกระเป๋าคุณมือขวาไปได้แต่มันกำลังจะเลี้ยวลงนะคะฉะนั้นมือนี้ถ้าทำธุรกิจ
อืม อืม
จัดสรรที่ดินหรือทำบ้านจัดสรรได้ต้องเป็นนกน้อยสร้างรัง
อืม
นะคะแต่นี้คอนโดมันมาตัดกระเป๋าคุณไปสิ
อืมค่ะ
เข้าใจ
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะ อ่า ฉะนั้นอ่ะต้องค่อยๆแก้ไปแต่ถ้าจะออกจากงานก็ต้องระวังหน่อยนะ
คือคือมือนี้จริงๆมือขวาดีกว่ามือซ้ายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มือขวาสวยกว่ามือซ้ายไม่สวย
อืม
มือซ้ายไม่สวยก็หมายถึงว่าธุรกิจ
อืมส่วนทำส่วนตัวเนี่ย
ที่ทำ เงินไม่เข้ากระเป๋า
เงินส่วนตัวจะไม่ค่อยเข้ากระเป๋า
คือไม่ใช่ไม่ใช่เงินส่วนตัวเงินจะหมุน
อ๋อ
ถ้ามือขวาดีมือซ้ายไม่ดีก็หมายถึงเงินหมุน
ค่ะ
ครับอ๋อ
เขาหมุนอยู่ตลอดไม่เข้ากระเป๋า
อ๋อ
นะคนนี้เขาไม่ให้มีเงินในกระเป๋า
ใครใครมาเที่ยว
<laughs> อาจารย์แล้วแล้วเมื่อไหร่จะดีขึ้นไหมคะ
เออ เออนั่นดิ
ยังไม่เห็นค่ะ ยังไม่เห็นตรงนี้
อะไรบรรเทาได้ไหมเนี่ยบรรเทาไม่ให้เสียนะ
นะคะ คือคำว่าไม่มีเงินในกระเป๋าเขาพูดง่ายๆก็คือเขาบอกให้ค่อยๆเป็นนกน้อยสร้างรังอย่าพอตัวอย่าเอาหนี้นำหน้า
อ๋อ
แล้วจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
อืม
แต่เขาไปเอาคอนโดนำหน้าไปแล้วสิบกว่าล้าน
อืม
ค่ะ
อ่ะตรงนี้มันเป็นจุดดิ่ง
อืม
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คนนี้จะเอาหนี้เป็นสิบล้านมาปุ๊บมันจะดึงหมด
ค่ะ
อืมครับอ๋อ
อ่ะเพราะหนี้แบงค์เนี่ยสิบกว่าล้านเนี่ย
อืมอืม
ถ้าเผื่อเราส่งไม่ตามกำหนดปุ๊บจะ เออสิบล้านมันจะกลายเป็นยี่สิบจะเป็นสามสิบแล้วมันจะขึ้นเร็วมาก
อืม
เป็นหนี้แบงค์เนี่ยเป็นห้าล้านนี่ยังโดนไปสักสามสี่สิบล้านเลย
อืม
เงินแบงค์เนี่ยบางทีดอกเบี้ยถูกแต่ส่งไม่ตามกำหนดปุ๊บดอกเบี้ยมันจะขึ้นเลย
อืม เออ
ค่ะ
ครับ
ต้องระวังตรงนี้นะคะระวังมันจะดึง ขายไม่ตัดสินใจขายแล้วค่ะแต่ก็ขาย คอนโดขายได้ไหมคะ
ก็พยายามจะขายอยู่ค่ะแต่ก็ยังขายไม่ได้ใช่ค่ะ
แต่มันยาก ขายไม่ได้คอนโดแถวไหนคะ
ศรีราชาค่ะ
อืม
ศรีราชาพัทยาค่ะ
อืม ค่ะ เออ ท่านผู้ชมฟังนะคะ
อืม
การดิฉันดูลายมือมาเยอะแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นคนที่นกน้อยสร้างรัง
อืม
ค่อยๆหมุนค่อยๆอะไรจะไม่เอาหนี้นำหน้า
อืมอืม
นะคะ และมือซ้ายของคุณไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืมอืม
นะคะตัวนี้ เอ่อต้องระวังและดิฉันขอเตือนเรื่องงานด้วยนะ
ที่ตอนนี้เงินเดือนก็อยู่ในระดับที่
ใช่ค่ะ
อย่าไปเสี่ยงไม่ไม่อยากให้เสี่ยงใช่ไหมไม่อยากให้เสี่ยงออก
คืองานใหม่ที่เข้าไปเนี่ย ถ้าย้ายไปแล้วเนี่ยงานตรงนี้มัน มันจะเลียวลงในที่สุดอ่ะ
อืม
พี่เตือนแล้วนะลองตัดสินใจดูนะคะโอเค
เอา แต่ถ้างานงานเก่ามันก็ก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหมหรือยังไงก็ยังต้อง
ค่ะ
เออสมมุติว่าเวลานี้คุณขับรถไปในคุณนั่งเรือไปในทะเล
ครับ เออครับ
นะคะแล้วทะเลกำลังคลั่ง
ครับ
คุณอยู่ในเรือลำใหญ่
ครับ
แล้วเขามีเรือลำใหม่มารับ
เออ
ทะเลก็กำลังคลั่ง
เออ
คุณรู้แล้วเรือลำเก่าเป็นไงแต่เรือลำใหม่คุณไม่รู้ว่าลงไปเรือจะรั่วไหม
เออ
คุณจะไปลำไหน
อืม
พี่ถามคุณเก่ง
เรือก็ ทรงเดิมอันนี้ก็โอเคอยู่แล้วใช่ไหม
ก็โอเคตอนนี้ถึงมันจะเซ็งมันจะยังไงก็แล้วแต่แต่ชีวิตรอด
ก็ยังโอเคอ่ะ เออเออ เออ
กับเรือลำใหม่ที่ไปคุณรู้ไหมว่าเรือลำใหม่มันจะรั่วไหม
กัปตันเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ว่าอย่างนั้น
เออแล้วเขาจะปล่อยลงทะเลไหม
เออ
คุณรู้นิสัยเขาหรือยัง
ยังเลย
อ่าจะไปไหม
เออ นะ ต้องตัดต้องเลือกตัดต้องเลือกตัดสินใจนะฮะ
พี่ถามคุณเก่งไง ค่ะ
ต้องเลือกตัดสินใจเอา
พี่ถามคุณเก่งก่อน
ครับ
จะไปไหม
ถ้าเป็นผมอะเหรอ
อ่า ผมจะกระโดดลงทะเลตายไปเลย
อืม
ถ้าเป็นผมเหรอ
โอเคนะคะ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า